ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของเออดวงปีเกิดนะครับ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่าย อยากจะรู้ว่าในเดือนมีนาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดใน นักษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่าย เราต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับว่าถ้าคุณ จะรู้ว่าเป็นปีกระต่ายหรือเปล่า คุณต้องเกิดหลังจากปีใหม่ไทยเป็นต้นไป ในทางหลักของโหราศาสตร์ หรือในหลักของครูบาอาจารย์ ในสมัยก่อนเขาจะกำหนดปีนักษัตริย์ใหม่ก็ต่อเมื่อถึงช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไป จึงจะเป็นปีนักษัตริย์ใหม่ บางท่านเกิดเดือนมกราเกิดเดือนกุมภาเกิดเดือนมีนา หรือเกิดก่อน สิบสาม เมษายังถือว่าเป็นปีนักษัตริย์เก่าอยู่ ไม่ใช่ปีนักษัตริย์ใหม่นะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน เพราะบางคนไม่เข้าใจ เข้าใจตัวเองเป็นปีนักษัตริย์ที่ตัวเอง ทราบในใบเกิดแต่พอหลักมันจริงๆมันไม่ถูกต้องเนี่ย เวลาเราดูคลิปแต่ละคลิปมันก็เลยไม่ตรงกันนะครับ มันก็มีข้อความมีเม้นมีอะไรมา หาว่าเราอาจจะพยากรณ์ไม่ถูกต้องไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน เราจะได้ดูในแต่ละคลิปได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้คนที่เกิดในปีกระต่ายนะครับ อยากจะมีเรื่องราวอยากจะรู้อยากจะทราบเรื่องใดบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในปีกระต่ายนะครับตอนนี้ตำแหน่งของดาวปีเกิดของคุณเนี่ยไปตกในเรื่องของลาภะลาภะก็แปลว่ามีโอกาสที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่โอกาสจะประสบความสำเร็จและสิ่งสำคัญการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะกระทำในวันนี้หรือตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ลงมือลงไม้ทำโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนถ้ามันหมายถึงในเรื่องของเนื้องานก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ final เลยทีเดียวเพราะว่าดาวการงานของเราอะมันตกในเรือนของลาภะซึ่งมันจะตกในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายหลังจากนั้นมันก็จะโคจรย้ายออกไปแล้วฉะนั้นถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนผมมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำในเดือนมีนาคมนี้จะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าคุณอยากจะ หาธุรกิจใหม่หรือหาอาชีพอื่นเสริมก็มั่นใจว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณจะทำมันได้ดีเลยทีเดียวหรืออย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจหวังทุกประการแต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่นั่นแปลว่ามันจะมีธุรกิจใหม่ๆหรือธุรกิจเดิมๆเป็นลูกค้าเก่าที่หายหน้าหายตาไปนานก็จะกลับมารีพีทใหม่หรือกลับมาเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันใหม่ก็เป็นไปได้ฉะนั้นทั้งคนทำงานประจำหรือคนทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างจะลงตัวเลยนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งดาวการเงินของคุณก็ยังเป็นตำแหน่งของดาวการเงินที่ดีอยู่ในเรือนชะตาที่ดีแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีฉะนั้นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากสิ่งรอบด้านของคุณคุณทำธุรกิจทำอาชีพหรือทำอะไรก็แล้วแต่ไปเป็นนายหน้าไปเป็นตัวแทนไปเจรจาสิ่งใดก็แล้วแต่โอกาสที่คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณ มีเงินมีทองเข้ามามันก็อาจจะมีบางส่วนบางก้อนที่อาจจะต้องเอาไปช่วยเหลือคนอื่นๆก็ได้นะครับก็วางแผนในการเงินเดือนนี้ให้ดีสักนิดนึงแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องกังวลหรือว่าเป็นเรื่องที่น่าซีเรียสแต่ประการใดยังพอหมุนได้หรืออย่างน้อยก็ยังพอหาได้อยู่นะครับการเงินในช่วงเดือนนี้ถือว่าไม่มีปัญหาใดๆแน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดาวความรักดูบ้างนะครับถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ชีวิตหรือแต่งงานแต่งการมาแล้วนะครับมีลูกมีเต้ามาแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับถือว่าการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตยังลงตัวอยู่จะให้ไหว้วานจะให้ช่วยเหลือในสิ่งใดก็แล้วแต่ผมมั่นใจว่าแฟนคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยพอที่จะช่วยเหลือได้แต่พอเกิดช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยตำแหน่งดาวความรักของเราเนี่ยมันจะโคจรตกในเรือนชะตาที่เสีย ก็ต้องอาจจะมีปัญหาความคิดไม่ตรงกันหรืออาจจะ ห่างเหินห่างไกลกันก็ได้หรือไม่ก็เอ่อเอ่อเขาเรียกการกระทำที่มันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่หรือแฟนเราคู่ครองของเราเนี่ยอาจจะมีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยคุณก็เลยเกิดความรู้สึกไม่สบายใจเกิดความรู้สึกวิตกกังวลก็หลังจากกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่พ้นสิ้นเดือนมีนาคมนี้ไปแล้วปัญหาในเรื่องของความรักของคุณก็จะคลี่คลายลงนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมมั่นใจว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ ถึงแม้มันอาจจะมีติดขัดในเรื่องของเวลาอาจจะไม่ตรงกันบ้างแต่ความสัมพันธ์มันยังไปได้ดีหรืออย่างน้อยความสัมพันธ์มันยังเป็นบวกอยู่นะครับแต่ถ้าคุณยังไม่เจอใครยังไม่ได้คบใครเป็นเรื่องเป็นราวผมมั่นใจว่าในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้จะมีโอกาสที่คุณจะได้พบใครบางคนที่อาจจะเดินเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่ใช่หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีเอ่อเรื่องราวต่างๆในตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้นมีเยอะเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นคนที่น่าสนใจหรือน่าจะคุยน่าจะคบหาได้ฉะนั้นความสัมพันธ์ก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงจะไม่ใช่หวือหวาอะไรก็แล้วแต่แต่ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งผมมั่นใจว่าพ้นสิ้นเดือนมีนาคมหรือพ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักของคุณยั่งยืนถาวรอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเท่าที่ดูก็เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีดาวโชคลาภด้วยเพราะตำแหน่งดาวปีเกิดของคุณเนี่ยมันไปตกในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จฉะนั้นอะไรที่คุณคาดคิดอะไรที่คุณคาดหวังโอกาสที่คุณจะจะได้มันมาหรือโอกาสที่จะเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคือวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกนี้มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะได้มันมานะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหาของคนรอบข้างเช่นเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับอาจจะมีปัญหาความไม่ลงรอยความคิดความอ่านแตกต่างกันหรืออาจจะมีความขัดแย้งกันก็เลยอาจจะเลิกคบเลิกคุยเลิกติดต่อไปแต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนฝูงก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเรากับญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาความไม่ลงรอยกันปัญหาความเข้าใจผิดกันหรือคนในครอบครัวของเราเช่นพ่อแม่หรือเอ่อพี่น้องของเราเนี่ยอาจจะมีเคราะห์อาจจะมีเรื่องอาจจะมีเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของคุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยหรือญาติในครอบครัวของคุณที่คุณรักเหมือนครอบครัวแล้วก็ผูกพันเนี่ยเกิดปัญหาเกิดขึ้นเช่น เจ็บป่วยเอ่ยไม่สบายเอ่ยหรือหาหมอเข้าโรงพยาบาลเอ่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่พอพ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงหรือไม่มีปัญหาใดๆเลยก็ต้องระวังหน่อยในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนที่อาจจะมีเหตุนะครับหรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ถ้ามีคนป่วยหรือคนเจ็บที่อยู่ในบ้านเราหรือในครอบครัวของเราก็ต้องเฝ้าระมัดระวังเผื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็จะได้ ส่งไปถึงมือหมอเพื่อจะช่วยชีวิตหรือรักษาชีวิตเอาไว้ได้ส่วนตัวของคุณเองในช่วงนี้คิดว่าคงไม่น่าจะมีเหตุหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือเรื่องอุบัติเหตุต่างๆมั่นใจว่าเดือนนี้ยังไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องกังวลใจแต่ประการใดฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ